สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ เป็นความเคลื่อนไหว จากต่างประเทศนะครับ สื่อต่างประเทศรายงานข่าวเมื่อวันที่ 23 มิถุนายน 2564 นะครับ กระทรวงกลาโหมของรัสเซียได้แจ้งว่าเรือลาดตระเวนและเครื่องบินเจ็ตของรัสเซียนั้นเนี่ยนะครับได้ยิงเตือนไปยังเรือพิฆาตของอังกฤษ ในทะเลดำ โดยทางด้านกระทรวงกลาโหมของรัสเซียบอกว่า เรือพิฆาต HMS Defender ของอังกฤษนั้นได้รุกล้ำเข้าไปภายในน่านน้ำของรัสเซียใกล้กับเมืองไครเมียนะฮะ สื่อของรัสเซียก็รายงานข่าวนะครับว่าเรือลาดตระเวนของรัสเซียได้ยิงเตือนไปยังเรือพิฆาตอังกฤษถึง2ครั้งส่วนเครื่องบินเจ็ตสู่ 24M ก็ได้ทิ้งระเบิดเตือนไปอีก4ลูกนะครับ ขณะที่สำนักข่าว Interfax ก็รายงานนะครับว่าทูตทหารของอังกฤษถูกกระทรวงกลาโหมของรัสเซียเรียกตัวเข้าพบเป็นการด่วน ในขณะที่เว็บไซต์ของกองทัพเรืออังกฤษระบุนะครับว่าเรือพิฆาต HMS Defender เป็นส่วนหนึ่งของ Carrier Strike Group เพื่อปฏิบัติหน้าที่อยู่ในพื้นที่ทะเลดำนะฮะ อย่างไรก็ตาม สื่อต่างประเทศนั้น ก็ออกมารายงานข่าวนะครับ ว่าอังกฤษได้ออกมาแจ้งว่าไม่มีการยิงเตือนใดๆไปยังเรือของอังกฤษและไม่พบว่ามีระเบิดถูกทิ้งบริเวณเรือลำดังกล่าวแต่อย่างใด นี่ก็เป็นข่าวซึ่งยังมีความขัดแย้งเกิดขึ้นนะครับระหว่างทางด้านอังกฤษกับรัสเซียเพราะว่าสื่อของ รัสเซียก็ รายงานข่าวนะฮะว่า เรือพิฆาตของอังกฤษนั้นเนี่ยนะฮะ ถูก ยิงนะฮะ ถูกยิงเตือนรวมถึงเครื่องบินรบนั้น ก็ได้มีการ ทิ้งระเบิดเนี่ยนะเพื่อเตือนเรือพิฆาตของอังกฤษเช่นเดียวกัน แต่ว่าในส่วนของทางด้าน อังกฤษ บอกว่าไม่มี ต้องดูนะฮะว่าเหตุการณ์นี้เนี่ย มัน มีเรื่องราวเบื้องลึกเบื้องหลังอย่างไรแต่ถ้าเป็น แบบนั้นจริงเนี่ยนะฮะว่ามีการยิงเกิดขึ้นจริงก็ต้องบอกว่า ตอนนี้สถานการณ์โลกนั้น น่าจะต้องจับตาอย่างใกล้ชิดนะครับกับสถานการณ์ลักษณะแบบนี้ มัน งวดเข้าไปทุกขณะเรื่องของการเผชิญหน้าของชาติมหาอำนาจที่มีโอกาสที่จะลุกลามบานปลายนำไปสู่ สงคราม ขนาดใหญ่ได้